สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ นิทานเรื่อง ตัวการันกับไม้ทันตคาตณเมืองอันไกลโพ้น มีพระราชาครองเมืองด้วยความยุติธรรม ในเมืองแห่งนี้มีพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆในภาษาไทยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก รวมทั้งไม้ทันตคาตที่เป็นผู้ดูแลชาวเมืองแทนพระราชา วันหนึ่งพยัญชนะและสระจอมเกเรคิดจะครองเมืองจึงวางแผนจะจัดการกับไม้ทันตคาตโดยหลอกขอความช่วยเหลือให้ไปซ่อมแซมสะพานที่กำลังจะขาด พอไม้ทันตคาตไปที่สะพานกลับถูกผลักจนตกลงไปในน้ำเขาทำแต่ความดีจึงไปพบกับเทวดาบนสวรรค์และเล่าเรื่องราวให้เทวดาฟัง เพราะเขาต้องการกลับไปช่วยเหลือชาวเมืองผู้บริสุทธิ์ เทวดาจึงสงสารส่งไม้ทันตคาตกลับมาพร้อมกับคำสาป ให้พยัญชนะและสระจอมเกเรเหล่านั้นเป็นตัวการันที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่บนศีรษะไม่มีฤทธิ์และไม่สามารถออกเสียงได้ต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจบกันไปแล้วสำหรับนิทานเรื่องตัวการันกับไม้ทันตคาตสนุกกันไหมเอ่ย นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไร นักเรียนทราบไหมคะว่าเครื่องหมายที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้เรียกว่าอะไร เครื่องหมายตัวนี้เราเรียกว่าไม้ทันตคาต และนักเรียนทราบไหมคะว่าเครื่องหมายทันตคาตมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเอ่ย เครื่องหมายทันตคาตมีหน้าที่ไว้สำหรับค่าเสียงพยัญชนะและเสียงสระ พยัญชนะและสระตัวใดที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่พยัญชนะและสระตัวนั้นเราจะไม่อ่านออกเสียง แล้วเราจะเรียกพยัญชนะและสระตัวนั้นว่าตัวการัน ตัวการันคือพยัญชนะที่มีไม้ทันตคาตอ่านว่าทันทคาตกำกับอยู่ข้างบนเวลาอ่านไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นตัวการันอาจจะอยู่กลางคำหรือท้ายคำก็ได้นะคะเด็กๆ ซึ่งคำที่มีตัวการันจะมีลักษณะดังนี้นะคะเด็กๆคือ หนึ่ง ตัวการันอยู่ท้ายคำและ สอง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่กลางคำค่ะ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะเด็กๆไปกันเลยจ้า ซึ่งคำที่มีตัวการันอยู่ท้ายคำยังสามารถแบ่งย่อยออกได้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว สอง ตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัว และ สาม ตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระ นักเรียนอาจจะงงกันแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบบไหนกันน่า เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวกันนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า เอาละค่ะนักเรียน เรามาลองฝึกอ่านคำกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ โทรทัศน์อ่านว่าโทรทัศน์ สงกรานต์อ่านว่าสงกรานต์ เหตุการณ์อ่านว่าเหตุการณ์ อาจารย์อ่านว่าอาจารย์ แพทย์ อ่านว่าแพทย์ ซื่อสัตย์อ่านว่าซื่อสัตย์ สัตว์เลี้ยงอ่านว่าสัตว์เลี้ยง มนุษย์อ่านว่า มนุษย์ อารมณ์อ่านว่าอารมณ์ ดึกดำบรรพ์อ่านว่าดึกดำบรรพ์ หนังสือพิมพ์อ่านว่าหนังสือพิมพ์ พระสงฆ์อ่านว่าพระสงฆ์ สร้างสรรค์อ่านว่าสร้างสรรค์ โทรศัพท์อ่านว่าโทรศัพท์ สตางค์อ่านว่าสตางค์ ธงไตรรงค์อ่านว่าธงไตรรงค์ สวดมนต์อ่านว่าสวดมนต์ น้ำมนต์อ่านว่าน้ำมนต์ บุรุษไปรษณีย์อ่านว่าบุรุษไปรษณีย์ อุปกรณ์อ่านว่าอุปกรณ์ ไดโนเสาร์อ่านว่าไดโนเสาร์ นาฏศิลป์อ่านว่านาฏศิลป์สแตมป์อ่านว่าสแตมป์ บรรณารักษ์ อ่านว่าบรรณารักษ์ พิพิธภัณฑ์ อ่านว่าพิพิธภัณฑ์ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคาบนี้ คุณครูฝากนักเรียนฝึกอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย